สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดชิ้นส่วน skin นะครับคมเขี้ยวที่ สาม กับ สี่ นะครับผมหลักๆเลยนะคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเราทำครบแล้วนะครับครบทั้ง หนึ่งถึงห้า เขี้ยวนะครับผมเราก็จะได้ skin นี้เลยอิโนสุเกะนะครับผมเออก็เป็น skin ของเซลฟิตนั่นเองนะครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่ดิแหมพี่ก็อำเล่นไปงั้นแหละก็คือเป็น skin ของเซลฟิตนะครับผม <coughs> อ่าเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมนี่เลยเป็น skin ของเซลฟิตนะครับผมก็ประมาณนี้นะนี่คือเซลฟิตนะครับแต่เกิดมี skin แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบของ skill ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะก็อย่าลืมแชร์เพื่อนดูด้วยนะครับใส่ได้วันละสองโค้ดนะครับผมเออพี่ก็ทำจนจบเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยครับก็กดไปตรงที่รับโค้ดนะครับผมสามารถเอาโค้ดพี่ไปใส่ได้เลยนะครับผมเออสำหรับคนที่รอคมเขี้ยวที่ห้ารอสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวให้เลยก็ใส่ตรงนี้นะครับกดรับโค้ดแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคจะเป็นแบบสไลด์นะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วไปรับกันเลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาสั้นๆนะคลิปสั้นๆนะครับผมแต่ได้ใจความแน่นอนนะครับผมก็เอาไปใส่กันเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เนาะขาดโค้ดไหนก็เม้นมาบอกกันนะครับเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ใหม่เนาะประมาณคลิป สองสาม นาทีเนี่ยจะสไลด์ให้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม